สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ TOYOTA VIGO นะครับ ลูกค้านะครับ มีกุญแจดอกเดียวนะครับ กลัวทำหายหมดนะครับ ในกรณีถ้ากุญแจรีโมทหายหมดแล้วเหลือแต่รถนะครับ ไม่เหลือดอกกุญแจอะไรเลยสักดอกนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ เราจะหมดเกือบหมื่นบาทเลยนะครับ ท่านใดมีกุญแจดอกเดียวแนะนำให้ทำสำรองไว้นะครับ หลังจากที่เราโปรแกรมกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นทรงพับเก็บรุ่นนี้นะครับ เราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ล็อก unlock นะครับ ล็อก unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้ไม่มีระบบ Immobilizer นะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นดอกเดิมของลูกค้านะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ ก่อนส่งงานลูกค้านะครับ ล็อก unlock ล็อก unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้สมบูรณ์เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองดอกนะครับ TOYOTA VIGO นะครับ ทุกรุ่นทุกปีหรือลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบอิมโมทุกรุ่นทุกระบบหรือระบบ smart key นะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ